ทางนู้นเนาะ
จะออกให้ไปได้ก็ได้ออกไปหาเกิด
อือหือ
<laughs> ดีครับ <laughs> ช่วงนี้จริงๆแล้วชาวบ้านเขาก็จะ กลับไปทำงานแถวบ้าน
ตรงนี้ทำอะไรนาเหรอฮะนาข้าวเหรอฮะ
นาข้าวครับ
เอเมลอนนี่
ครับ
มีเกษตรกรไหม
มีครับแต่ตอนนี้เขาเก็บไปขายอยู่
น้ำอ่าง
เก็บไปแล้ว
ครับผม
ที่มาตรงนี้
แล้วเขาทำอะไรได้ไหมอะตอนเนี้ยทำอะไรเกี่ยวกับสวนได้ไหม
เป็นน้ำขาวครับ
ทำอะไรหมายถึง
แบบมีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับต้นลูกหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่จะถ่าย
อ๋อถ่าย action นี่ไงเรามี
action
พรีเซนเตอร์
ไปหาผสมนั่นก็ได้แล้วครับที่เจ้าสวนก็ได้แล้ว
แต่ อันนี้เขาทำอะไรนาข้าว
นาข้าวครับ
แต่ว่าอันนี้ล่ะทำอะไรได้
เป็น
นี่ของคนหลวงบ้านครับคนไทยวันนี้เป็นงานหนอง
คัน นี่ฮะมีงานหนอง
เล่งชายครับ
มีภารกิจครับ
เดี๋ยวจะทำอะไรอะคะ
หว่านข้าว
หวานอ๋อโอเค
ไปถ่ายตอนเขาหว่านก็ได้นะ
จ้ะจ้ะจ้ะอย่าเพิ่งหวานนะรอก่อนนะ
ครับ <laughs> ปอจีก็ป่ะ
แต่ถ้าเกิดได้แบบว่าเขียวๆว่าสวยอะ
ที่จันทร์ครับ
ปอจันบ้านหิมใจเนาะ
ครับ
ครับผมตอนนี้เขาได้พรีเซนเตอร์แล้วครับในการทำประชาสัมพันธ์ให้กับมันกรมชลเขานะฮะ
ครับ
ปอจันนะครับเนาะหิมใจ
ครับครับ สนใจครับ
จริงๆวันนี้กับวันพุธนี่เปิ้นจะมี สืบชะตาหนองเล็งซ้ายกันนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวต้องไปช่วยนี่
ครับลงไปครับคนหลวงอยู่เพื่อน
ครับ ก็เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างแหมเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศการ
ครับลองไปดูครับ
สืบชะตากัน
ครับครับครับ
หน้าแอล
ถ้าคนหลวงใส่ขวางเขาอยู่ครับ
เปิ้นก็ปหลวงไทยอยู่ปุ่นเนาะ
ครับนายกว่าครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวรบกวนปอครับเนาะ
ครับ ครับ
นี่ครับ ส่วน แหมส่วนหนึ่งนะฮะเป็นส่วนแตงแคนตาลูปของปหลวงบ้านสันขวางหมู่3นี่ฮะ นี่ครับโอ้แตงเป็นงามครับ เมลอน โอ้ เมลอนงามเลยครับนี่ เสียดายปหลวงใบยูนะฮะ แต่ว่าผมเข้ามานัดกับแกไว้ว่าช่วง 10 โมงถึง 11 ไม่หลวงกับใบยู ก็เดี๋ยวคงจะต้องหากิจกรรมทำสำหรับการประชาสัมพันธ์สักหน่อย
บ้านนี้กันนะครับ อ๋อบอกมีไหลแล้วครับแห้งหมดแล้วครับ
เดี๋ยวให้เปิ้นคิดสคริปต์กันเองครับเรามาเก็บบรรยากาศดูไปพร้อมๆกัน
ดีเซลธรรมดา ทำยังไงก็ได้ให้น้ำมันออก ใกล้ๆนี้มีไหม
ก็ผมก็เริ่มจับประเด็นได้แล้วว่าคือวันนี้นี่คือทางประชาสัมพันธ์ของกรมชลเปิ้นก็จะมาทำสื่อ เพื่อนำไปประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากน้ำที่ขุดได้จากหนองเล็งซ้ายครับ ซึ่งอย่างที่บอกตะกี้ครับว่า ช่วงหลัง10 โมงเนี่ยเจ้าของสวนแตงเนี่ยเปิ้นจะเก็บแตงตั้งแต่เจ้าแล้วก็เอาไปส่งขายนะและหลังจากนั้นเปิ้นก็มาเตียก็คงแรงๆเลยนะช่วงหลัง10 โมงจนเที่ยงนี่จะบ่ค่อยมีคนลงนะลงพื้นที่กัน แต่ยังโชคดีครับนี่ครับได้มาปะ กับป่ออย่างก็ผมจำชื่อไม่ได้ละ <laughs> บ้านหิมใจ ยังอยู่ครับ
อันนี้เขาใช้ระบบน้ำซึมเหรอคะหรือว่าเป็นสปริงเกอร์
ข้อมูลตรงนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่เนาะเพราะลองหาพวกสปริงเกอร์แล้วมันไม่มีไง
น่าจะน้ำหยด
<laughs> น่าจะใช้ น้ำ น้ำจากร่องเนี่ยครับ
น้ำร่องใช่ไหม
ร่องคลองไส้ไก่เล็กๆเขาตักรถเอาครับ
อ๋อ
ให้มัน
อ๋ออ๋อมันเป็นคลอง
ครับ
อ๋อ
ไส้ไก่นี่ไง
ใช่ครับ อ่าฮะ
ข้างนี่ต้องแบบว่าปล่อยน้ำแล้วให้น้ำไหลเข้าอะไรอย่างเงี้ยได้เนี่ยทำยาก
ใช่ครับใช่ใช่ น่าจะเป็นแบบคลองไส้ไก่เล็กๆอะครับ
นี่ไงเขาจะสูบน้ำจากนี่มาแล้วก็มาลงเนี่ย
อ่าใช่ครับ
ส่วนเขาเจ้าของไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
อ่า
มี
อยู่นี่พี่
อ่า
อ๋อทำแบบคลองไส้ไก่
ใช่ครับ
เออดีเลยไม่ต้องลดให้น้ำมันซึมไปเอง
แล้วก็มีรถอยู่ครับก็คือ
หรอ
ถ้าเขาเติมน้ำลงไปเนี่ยเขาจะตักรถ
อ๋อตักวิทย์เอา
ตักวิทย์เอาวิทย์เอาครับ
อืม อันนี้ถ่ายทำเป็นคลิปเหรอคะ
ทำเป็นคลิปไม่มีการตัดต่อนะครับ ถ่ายวันนี้พรุ่งนี้ได้ดูเลยครับ
ไปลงที่ไหนอ่ะ
ลงในช่อง YouTube G-Folk Sport ครับ
อ๋อ
ไปติดตามได้นะฮะ
พี่สวยไหมถ่ายไปเมื่อกี้
เอาสวยทุกช็อต <laughs> โอเคครับนี่เดี๋ยวเขาจะพักคลิปนี้ไว้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเตรียมสคริปต์อย่างแล้วเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันต่อนะครับว่า ทางกรมชลเปิ่นจะมีการทำกิจกรรมอะไรอย่างเอาไว้ทายนะแต่โอ้โหแต่งไม่ร่อนมันงามเนาะ เนี่ย ของปอหลวงนะเสียดายปอหลวงมาอยู่สงสัยติดงาน สืบชะตาหนองเล็งซ้ายนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม